สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Paiyaa Channel นะครับ รอบนี้ผมจะมาสรุปถึงเรื่องของ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับที่กำลังเป็นกระแสทั้งดีและไม่ดีกันนะครับผมพิเศษสุดนะครับคลิปนี้ทั้งหมดนะครับผมถ่ายทำโดย iPhone สิบห้า Pro Max นะครับเป็นอย่างไรครับผมมารับชมเนื้อหาไปพร้อมๆกันหากชอบคลิปที่เจาะลึกเนื้อหาด้านต่างๆแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับในกล่องมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็ไม่เชิงเป็น unbox เนาะแต่ว่าผมก็จะมาแกะให้ดูนิดนึงนะครับผม อ่าโอเคพอเปิดในกล่องมาเนี่ย มันก็จะมีตัวของเครื่อง iPhone อยู่แล้วนะครับผมและรอบนี้เพื่อนๆจะได้สายถักของทาง Apple มาด้วยนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าสายถัก Apple เขาทำมาค่อนข้างโอเคนะดูจากความแบบว่าแน่นหนาหรือการถักอะไรมาเงี้ยเออผมว่ารอบนี้ให้มาโอเคเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกเอกสารต่างๆแล้วก็สติกเกอร์ตามแบบฉบับ Apple ก็มาตามปกติเลยในส่วนนี้นะครับผมสรุปเรื่องของราคานะครับราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเท่ากับรุ่นที่แล้วอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าต้องหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่าในความจุเดียวกันเพราะว่าปีนี้ Apple น่ะได้ตัดความจุขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ออกไปนะครับในรุ่นของ Pro Max อ่าจากจากสี่ความจุเนี่ยก็คือมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก สอง อ่า ห้าหนึ่งสอง หนึ่งเทราไบต์เนี่ยก็จะเหลือแค่ สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเทราไบต์ก็คือเหลือแค่สามความจุนี้เท่านั้นนะครับเหมือน Apple ก็บังคับให้เราซื้อตั้งแต่แบบสองห้าหกขึ้นไปนั่นแหละนะครับผมซึ่งในราคาเริ่มต้นของ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยในความจุสองห้าหกนะก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าแล้วก็ส่วนตารางเปรียบเทียบเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ในภาพตามนี้เลย แล้วก็ในส่วนนี้ผมจะมาพูดถึงตัวชิปของเขาสักหน่อย ซึ่งรอบนี้ Apple ค่อนข้างจะแบบว่าชูโรงด้านชิปของเขามากๆเลยก็คือตัว เอ สิบเจ็ด Pro นะครับ ผมขอแบ่งอธิบายเนี่ยเป็น สอง ส่วนให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือในส่วนของ ซี พี ยู แล้วก็ในส่วนของ จี พี ยู ครับ ในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยแรงขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วอ่ะราวๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ส่วนของ จี พี ยู เนี่ยแรงขึ้นราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Apple เขาเคลมมาว่าสามารถเล่นเกมระดับ Triple A ได้แบบ Native นะครับ เช่น Resident Evil Village นะครับ Resident Evil สี่ Remake แล้วก็ Death Stranding แล้วก็ Assassin's Creed Mirage นะครับผม ผลทดสอบที่น่าสนใจนะครับ คือไอ้ตัวชิป เอ สิบเจ็ด Pro เนี่ยมันแรงใกล้เคียงกับตัวชิป เอ็ม วัน ใน MacBook มากๆนะครับ นอกจากชิป เอ็ม วัน เนี่ยมันมันก็จะอยู่ใน MacBook ด้วย อยู่ใน iPad Pro ด้วยเนาะนะครับผม ซึ่งผลทดสอบ Geekbench ออกมาก็จะเห็นว่าชิป เอ สิบเจ็ด Pro Single Core นะครับ ก็จะทำได้ สองพันเก้าร้อยสิบสี่ คะแนน และ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนะครับ ในขณะที่ตัวชิป เอ็ม วัน ที่อยู่ใน MacBook กับ iPad เนี่ย มันทำ Single Core เนี่ยได้แค่แบบ สองพันสองร้อยสามสิบสาม คะแนน ซึ่งน้อยกว่า Single Core ของตัว เอ สิบเจ็ด Pro ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าในส่วนของ Multi Core เนี่ยตัว เอ็ม วัน อาจจะทำได้มากกว่าก็คืออยู่ที่ แปดพันสี่สิบหก คะแนนนะครับผมในส่วนของ Geekbench นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ซี พี ยู เนาะ มาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่มีการเปลี่ยนแปลงมากในรุ่นนี้ก็คือตัวของ Action Button นะครับผม ตัวปุ่ม Action Button เนี่ยเป็นแบบของเล่นใหม่สำหรับ Pro User มากๆ <laughs> ฟังก์ชันพื้นฐานที่สามารถทำได้ก็คือเปิดปิดเสียง เปิดโหมดโฟกัสนะครับ เปิดกล้อง เปิดไฟฉาย อัดเสียงด่วนแว่นขยาย เรียกใช้ shortcut นะครับผม หรือเปิดโหมดช่วยการเข้าถึงต่างๆ อะไรเงี้ย คือผมอยากจะเน้นหนักในส่วนของตัว shortcut อ่ะ คือถ้าเพื่อนๆรู้จักและเคยใช้ไอ้ตัว shortcut นะนั่นหมายความว่าเพื่อนๆสามารถแบบทำอะไรก็ได้หลายๆอย่างกับการใช้ปุ่มตรงนี้ได้เลย คือมันมีประโยชน์มากๆนะครับผมไอ้ตัว shortcut นี่แหละ แล้วก็ส่วนที่เปลี่ยนแปลง หลักๆ <laughs> อีกส่วนหนึ่งสำหรับ iPhone รุ่นนี้คือแบบว่าเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเลยละกัน ผมขอใช้คำนี้เลยละกันนะครับผมก็คือในส่วนของ ยู เอส บี Type C นะครับ คือในที่สุดเนี่ย iPhone ก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ ยู เอส บี Type C อยู่
The E U forced us to do this. We wanted to keep charging you more money for the lightning cable. Goddamn Brussels!
สำหรับคนที่มี gadget เยอะๆอย่างผมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เพราะว่าต่อไปเนี่ยก็คือไม่ต้องพกสาย Lightning ต่อไปละ ก็ใช้สายเส้นเดียวสามารถชาร์จได้ทุกอย่างที่ผมมีติดตัวนอกจากในส่วนของการชาร์จไฟได้เนี่ยครับผมจากสาย Lightning เนี่ยคือ ผมมีทั้งตัว external hard drive เอส เอส ดี ต่างๆเนี่ย ถ้ามันอยู่ใน range ของตัว สิบ gigabit per sec อะอยู่หรือตัว ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ขึ้นไปประมาณ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ก็ยังได้นะ ที่ผมเคยลองอ่ะ ก็มันก็สามารถใช้ตัว เอส เอส ดี external hard drive อ่ะได้ปกติ แล้วก็สำหรับคนที่ติดตามช่องเรามาสักพักหนึ่งอาจจะมีข้อสงสัยว่าไอ้ตัว Xreal Air เนี่ยสามารถต่อ iPhone แล้วเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ผมสงสัยตั้งแต่ตอนได้เครื่องมาเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาทำการลองต่อให้ดูนะครับว่า เอ่อมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะ ลองทดสอบให้ดูนะว่าเวลา เข้ามาในไอตัวของ เอ่อ Xreal Air เนี่ยเวลาเราต่อกับ iPhone สิบห้า Pro Max ครับก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าผมเปิดตัวของเอ่อเดี๋ยวนะ ตัวของ Netflix เนี่ย นะครับผม เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเรากดเล่น Netflix สักสักเรื่องหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์แป๊บนึง <laughs> ขอเลือกก่อนอ่าสมมุติว่าเรากดกดเล่นกด play ไปเนี่ย อ่าผมกด ผมกดเล่นไปเนี่ยปุ๊บ มันก็จะเข้าโหมดหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับผม มันก็จะเข้าโหมดหน้าต่างแบบนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูที่จอเนี่ยลองลองดูที่จอโทรศัพท์นะครับ ซึ่งจอโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นเหมือนกับเป็น player ซึ่งมันจะฉายตัวของภาพวิดีโอเนี่ยแบบเต็มเข้าไปในตัวแว่นเลย ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยค่อนข้างดีมากนะครับผม ค่อนข้างดีมากนะ อันนี้ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะสามารถ ดูหนังได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามาดูในเรื่องของ YouTube เนี่ย นะฮะ เนี่ย ถ้ามาดูในเรื่องของ YouTube อ่ะ คือ อ่า สมมุติว่าผมเปิดคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมานะครับผม มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วเวลาผม อ่า กดเล่นเนี้ย โอเค มันเป็นจอใหญ่ก็จริงนะครับผม มันเป็นจอใหญ่แบบเต็มนะ เต็มจออยู่ดี แต่ว่าในหน้าจอโทรศัพท์เนี่ย มันก็จะเป็น เป็นแบบนี้นะครับผม มันจะไม่ใช่ player แบบทั่วๆไป มันก็จะเป็นแบบ เราก็ต้องเล่นไปด้วยทั้งสองฝั่ง ซึ่งเทคนิคของผมเนี่ย ก็ผมก็จะทำการนะครับผม อ่า ปรับแสงให้ต่ำสุด นะครับ อันเนี้ยคือเราก็จะเห็นค่อนข้างน้อยละ แต่พอกลับไปดูในตัวของแว่นเนี่ย เราก็จะเห็นชัดอยู่ตามปกติ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่เอามาแชร์กัน นะครับผม อ่า ต่อมาก็เป็นพวกแอปต่างๆ ก็คือจะเป็นเป็นการ mirror หน้าจอขึ้นไปบนโทรศัพท์เลย มีแค่บางแอปเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อตัว Disney Plus เนี่ย อ่า มันก็จะไม่ support นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ เนี่ยสมมุติว่าผมเล่นหนังสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมันก็จะ ขึ้นเลยว่าแบบเป็น detect screen recording นะครับ อันนี้มันก็จะไม่ support เนาะเดี๋ยวเรามาลองตัว เอช บี โอ Go กันนะครับผม อ่าปึ๊บนะครับเดี๋ยวลองเล่น สักอันหนึ่งเนี่ย อ่าก็เอาตัว เอช บี โอ Go ได้ได้นะครับ ตัว เอช บี โอ Go ก็ถือว่า เอ่อเล่นได้แล้วก็ทางภายนอกเนี่ยก็จะเป็น อ่าขึ้นว่าต่ออยู่กับทีวีอันเนี้ยนะครับผมก็โอเคเท่ากับว่าถ้าเป็นพวกสื่อพวกนี้ก็จะมีแค่ตัวของ Disney Plus เท่านั้นที่ที่ไม่ยอมเล่นนะครับ ประมาณนี้เนาะครับผม โอเค Titanium นะครับ เรื่อง Titanium เนี่ยขาดไม่ได้เลยสำหรับ iPhone สิบห้า Pro Max ที่มีการพูดถึงกันอย่างมากมายนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่ Titanium ธรรมดาเนาะเพราะว่ามันเป็นวัสดุแบบอลลอยเกรด ห้า ซึ่งตามคำบอกเล่าของ Apple ก็คือว่ามันเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงเบาและขึ้นรูปได้ง่ายนะครับผม โดย Titanium เนี้ยขอบของ iPhone เนี่ยมันจะมีความหนาประมาณ หนึ่ง มิลนะครับ แต่โครงสร้างภายในเนี่ยเป็นอลูมิเนียม ซึ่งโครงสร้างภายในเนี่ยเป็นอลูมิเนียมมันก็เหมือนเดิมแหละ รุ่นก่อนหน้านี้ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน แต่ Apple ก็เลือกใช้ถูกแล้วนะครับผม เพราะว่าอลูมิเนียมเนี่ยมีค่าการนำความร้อนเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Titanium นะค่านำความร้อนเนี่ยดีกว่า Stainless Steel ซะอีกนะครับผมทำให้การถ่ายเทความร้อนการระบายความร้อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่า Apple จะบอกว่าความร้อนถ่ายเทออกทางหน้าจอก็ตามแต่นะครับผม แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยด้านหลังมันก็ต้องมีความร้อนออกมาบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีในเรื่องของความร้อนมาพูดพูดให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนของรายละเอียดแบบ Deep Dive ผมขอแนะนำนะครับผมคลิปของคุณเอก akponential ซึ่งทำคลิปออกมาไว้ดีมากๆครับ ผมจะฝากลิงก์ให้เพื่อนๆที่สนใจตามไปดูในด้านล่างนะครับผมโอเคครับ เรื่องของสีเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นหนึ่งเนาะที่มีการพูดถึงกันว่าไอ้ตัวสีของ Titanium เนี่ยมันมันหลุดล่อนง่ายกว่ารุ่นที่แล้วที่เขาทำกับตัว Stainless Steel เนาะก็อันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ตัว iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max เนี่ยใช้วิธีการเคลือบสีที่เรียกว่า พี วี ดี หรือ Physical Vapor Deposition นะครับผมอธิบายง่ายๆคือ เหมือนกับว่าเป็นการทำ Titanium อ่ะให้ ให้เป็นไอแล้วก็ใส่ไอสีเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ชาร์จด้วยประจุบวกนะครับในขณะที่ก็จะมีตัว วัสดุหนึ่งซึ่งเป็นประจุลบเนี่ยมีการชาร์จให้เป็นประจุลบเนี่ย ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ตัว ตัวสีกับ Titanium เนี่ย ติดเข้าไปนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะส่วนวิธีเก่าของการทำสี iPhone เนี่ยก็คือการทำ anodize นะครับสรุปง่ายๆก็คือการทำให้เกิด oxidation บนผิวของ stainless steel พอทำ oxidation บนผิวของวัสดุเนี่ยมันจะทำให้เกิดรูขนาดเล็กอ่าบนผิวของวัสดุนั้นๆนะครับผมแล้วก็ เกิดการ oxidize ขึ้นทำให้สีเนี่ยเข้าไปอยู่ในรูบนผิว นั้นๆนะครับ ความต่างของทั้งสองวิธีเนี่ยคือ พี วี ดี อ่ะเป็นการเติมวัสดุไปบนพื้นผิว ส่วนการ Oxidize Anodize เนี่ยเป็นการฝังสีลงไปบนชั้นนอกของวัสดุ ในด้านของความหนาของชั้นสีเนี่ยมันสามารถทำให้เท่ากันได้นะครับผม แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดู อ่ารอดูในด้านของความทนทานกันอีกที ซึ่งก็จะเห็นในคลิป test ต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาถ้าเป็นแบบ iPhone สิบห้า Pro Max หรือ สิบห้า Pro เนี่ยที่ไม่ไม่ใช่สีธรรมชาติอ่ะ เวลาเอาอะไรขูดอ่ะมันก็สีมันก็จะหลุดลอกง่ายกว่าเนี่ยก็เพื่อนๆก็ระวังกันด้วยนะครับผมในส่วนอันเนี้ยมันจะที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสีดำเนาะแต่ตอนนี้หลังจากผ่านการใช้งานมาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่มี วี่แววของการ หลุดลอกนะครับ แบบที่ในข่าวเขามีกันนะครับผมแต่ก็ต้องดูในระยะยาวต่อไปนะครับ เพราะผมอาจจะใส่เคสด้วยนะครับ ผมอาจจะใส่เคสด้วยก็ถือว่าช่วยได้ในส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็มาในส่วนกล้องของ iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max นะครับผมเรียกได้ว่ายกชุดเซ็นเซอร์เดิมมาจาก สิบสี่ Pro หรือ สิบสี่ Pro Max เลยก็ว่าได้นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างที่แท้จริงอะครับ มันอยู่ที่ชิปประมวลผลที่แรงขึ้นทำให้เพิ่มขีดจำกัดของ computational photography ไปได้แบบเยอะมากตรงนี้การคำนวณสีแสงเงาอ่ะ การแยกแยะวัตถุต่างๆเนี่ยทำให้ภาพเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ส่วนของเลนส์เนี่ยจะมีการอัปเกรดพิเศษในรุ่นของ Pro Max นั่นก็คือเลนส์แบบ Tetraprism นะครับทำให้ซูมได้ถึง ห้า เท่า ซึ่งอันเนี้ย ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบภาพถ่ายที่ผมไปถ่ายมากับตัวของ iPhone สิบสาม Pro Max ให้ดู ซึ่งอันเนี้ยคือผมไม่มี สิบสี่ Pro Max เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบกับ สิบสาม Pro Max ก่อนนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ มีดราม่าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือในเรื่องของความร้อน ที่มีข่าวออกมาว่า iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max นะครับ ร้อนขึ้นมาก เดี๋ยวผมจะลองทำการทดสอบให้เห็น กันนะครับว่าสำหรับเครื่องที่ผมมีเนี่ยมัน หลังจากทดสอบมันความร้อนมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมจากที่ทดสอบนะครับ Stress Test เนี่ยก็จะเห็นว่าฝาหลังของ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับตอนที่อุณหภูมิถึงจุดอิ่มตัว มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ถึง สี่สิบเอ็ด องศา จะต่ำกว่า iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ซึ่งขึ้นไปแตะถึง สี่สิบห้า องศาเลยนะครับผม พอหันมาดูความร้อนที่หน้าจอ iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเอง ส่วน สิบห้า Pro Max เนี่ยขึ้นไปแตะถึง สี่สิบ องศา ซึ่งก็ยังเป็นเทรนด์ที่ร้อนกว่า ผมคิดว่าถ้าถือโยนอยู่บนมืออาจจะไม่ค่อยสบายมือเท่าไหร่นะ อีกส่วนที่น่าสนใจก็คือด้านข้างของเครื่องนะครับผมจากคลิปของคุณเอก akponential เนี่ยก็บอกว่า Titanium เนี่ยสามารถนำความร้อนได้น้อยกว่าอลูมิเนียมหรือสแตนเลสเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดมากนะครับ จากภาพความร้อนตรงขอบขอบของ iPhone สิบห้า เนี่ยแทบจะไม่ร้อนขึ้นเลย เมื่อเทียบกับ iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยซึ่งจะร้อนขึ้นอย่างชัดเจนขึ้นไปแตะถึง สามสิบแปด องศาได้เลยนะครับในส่วนนี้สรุปนะครับ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยสำหรับผม ผมว่าน่าใช้นะ ความแรงของชิป ถือว่าโอเคมากในส่วนของกล้องก็ปกติตามแบบฉบับของ Apple นะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องของการปรับแต่งภาพจนจัดเกินไปอะไรประมาณนี้ เรื่องของความร้อนในการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ไปแบบ stress test หรือไม่ได้ไป test อะไรหนักๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ยการใช้งานการทำงานของผมเลยเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาเรื่องของความร้อน ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จแบตด้วยสายไฟสาย ยู เอส บี Type C นะครับ หรือว่าเป็น Wireless Charge เนี่ยความร้อนเครื่องของผมก็ยังปกติดี ส่วนของการเล่นเกมตรงนี้ขอเล่าประสบการณ์นิดนึงมันถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับผมที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมาใช้ iPhone อีกครั้งหนึ่ง คือก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ iPhone สิบสอง Pro Max อยู่แล้วล่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ย้ายมาเป็นตัวของ Samsung Galaxy โฟร์ สี่ อ่าแล้วก็ย้ายมาเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะ คือปัญหาหลักๆที่แบบเห็นได้ต่างกันเลยก็คือเรื่องของ workflow คือการทำงานของผมเนี่ยมันติดขัดสำหรับผมนะอันนี้ความคิดส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวเลย คือผมว่าสำหรับ Android บางบางเครื่องหรือการใช้งานบางอย่างเนี่ยผมว่ามัน workflow มันดีไม่เท่ากับทางฝั่งของ iOS นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเป็นส่วนตัวเลยนะ ประสบการณ์ส่วนตัวไม่ไม่ขอพาดพิงอะไรทั้งนั้นนะครับผมอ่าพอกลับมาใช้ iPhone เนี่ยก็รู้สึกว่า workflow ดีขึ้นนะครับ แล้วหลักๆเนี่ยส่วนที่สังเกตได้เรื่องของการเล่นเกมอย่างเงี้ยปกติสมมุติว่าผมเล่น อาร์ โอ วี บนรถนะก็จะพบว่าแบบถ้าเป็นโฟร์ สี่ กับ เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยก็จะมีปิงขึ้นค่อนข้างสูง แล้วก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลาในขณะเดียวกันน่ะตัว iPhone ไม่เป็น ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง Pro Max สิบสาม Pro Max หรือว่า สิบห้า Pro Max เนี่ย คือมันจะไม่มีอาการแบบปิงขึ้นนานๆ แล้วก็แบบเกมค้างไปเลยอะไรเงี้ย ยังไม่เจอนะสำหรับผม อ่า ก็น่าใช้ครับสำหรับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ใช้แบบ สิบสอง สิบสาม อ่า อยู่แล้วจะอัพขึ้นมา สิบห้า อันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวของ Pro หรือ Pro Max นะ พูดถึงแบบว่าเป็น สิบสอง สิบสาม ธรรมดา แล้วก็จะอัพขึ้นมาเป็น สิบห้า ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำนะว่าถ้าจะขึ้นมาเป็น สิบห้า ธรรมดา ขึ้นเป็น สิบสี่ Pro Max ดีกว่า อ่ะ ในเรื่องของชิปประมวลผลเนี่ย มันได้ชิปตัวเดียวกัน มันได้ชิปตัวเดียวกันเลย แล้วก็ได้กล้อง ที่ดีกว่าด้วย แล้วก็ได้พวก LiDAR อะไรต่างๆด้วย ผมว่ามันโอเคมากๆเลยอะถ้าสมมุติว่าจะอัพจาก สิบสอง สิบสาม อ่า มาเป็น สิบห้า เป็น สิบสี่ Pro Max ดีกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ในคลิปต่อไปเนี่ยมันผมอยากจะนำเสนอในเรื่องของเทคนิคการใช้งานต่างๆ เคล็ดลับต่างๆในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือว่าส่วนอื่นๆของตัว iPhone สิบห้า Pro Max นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ